เตียงยองสลามเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกไอ้ฮอตในหาหน้าสาวหาสิบลายนี่แหละ
คนคนเชื่อว่า
ปันกันน่ะ
ซุ่มแล้วนี่นะ
เอ้ยไป
เออ
แต่ว่านะคนดูได้เขาดูได้เหลือ
แต่ว่าหลุดได้ดูว่า เออเดี๋ยวขึ้นโปอยู่ อืม
นะ
เดี๋ยวปอมือสามคำนี่
อันนั้นกำก็แล้วกำ
กาเทียน
ที่ที่มีสั่งก็ว่าเป็นขอเป็นขอมา
ว่าเจ้าเหลียวสับนะก็สุมาก็ว่าเหลียว
มือสามคำนี่กะ
สมมากันนะสมมา
สามคำนี่กะเทียนเมืองมาวะ
คนกาเบิกมาเป็นกาเตาข้ามเนี่ยอาจารย์
สี่คำนี่กาที่วันหอยและเต่าคำทั้งพระทั้งมา
กาไปไหนกาไปเหนือได้ไกลเขา
แล้วก็ แล้วก็จึงทุงในวันว่าจะทุงอุ่นว่ามาในวันนี้ผมพูดคือ
จึงถุงนี้กาวันไหนอ่ะโซ
ผมพูด
ย้ำหูตะกะย้ำหูตะกะ
ผมคือ จึงทุงกับจึงทุงอุ่นว่าวันนี้
แปดคำไว้
คำมาย้ำหูนะ
แหลมแปดคำพอตั้งเมืองยางเนี่ยแปดคำทุกปี
นี่ว่าสั่งก็ว่าแล้วพิจารณาสั่งก็ไม่คุยกัน คือแสงว่าสั่งว่า
สามีก็
สำนี่แล้วว่าสั่ง
เออว่าทั้งวัน
อ๋อรูปแบบไปสองอันเลยก็ออก เรื่องปัน
ก็เฮาเจ้าขาตั้งหลายเนาะให้ตัวกันจำภาษาสาม สามเดือนก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ เฮาเจ้าขาตั้งหลายก็โจกันซับ สืบสร้าง สืบสร้างศาสนาถึงผลภาษาสามเดือน มันก็มีการสั่งออกมาอันหายอันแห้งเนาะ มันก็มีการสั่งออกมาพอผินเดี๋ยวนี้การในศาสนาของเฮา เมื่อตั้งนี่ตั้งสู่เกิดเรื่องหนึ่งในเรื่องหนึ่งออกมา สามสี่ปีผ่านพ้นมานี่มันมีสั่งออกมาแล้วเนาะเฮาก็โจกันเจ้าวาดเจ้าเขาคงมันก็โจกัน ทิ้งลูกน้องเนาะควบคุมลูกน้องก็เป็นไปโดยดีก็ขอนับถือนับยำ เจ้าเขา ตั้งหลายตั้งเสียงโจกันขอต้อง ภิกขุสามเณรในวัดนี่ เป็นเรื่องเป็นเล่าเหมือนเมืองตั้งนะเมืองตั้งตั้งสูงมีเนาะที่หาปีคุณมาเหมือนเดิน สามสี่ปีเข้ามาเนี่ยมันเทศหญิงตลอด ตอนนี้ปันเนาะตั้งสุดเทศหญิงตลอดเขาก็เขาเจ้าขาตั้งหลายเนาะเจ้าเขาอยู่เจ้าวาดก็ดี อันเป็นผู้สอนก็ดีก็สู่กันเอาใจใส่การศาสนาก็เป็นอันดีอันยากแต่เนาะ ก็ขอนับย้ำนับถือเจ้าเขาแห่งมั่น ก็ขอให้ได้ตูนกัน รักษาอันดีอันงามนี้ไว้ เรื่องหนึ่งปีหนึ่งขึ้นปีหนึ่งขึ้นเกิดเรื่องออกมาที่ที่ก็ ผู้ในแคนก็ดีผู้ในเมืองก็ดีมันก็จางปีนั้นปีนี้มาที่ที่เนาะเป็นของจางเป็นของเตะเตะเกินไปครับไอ้เฮาเนาะ ไอ้เฮานี่เป็นตัวเมตตามีศีลมีธรรมเฮาได้ได้เป็นตัวอย่างเปิ้น นั่นคือว่าเฮาเฮ็ด และเฮ็ดลักคนว่าเนาะเฮ็ดที่ลักนี่
เย็นเอาซ้ำก็สำเร็จ
มันคือเปิ้นฮู้เปิ้นหันนั่นแต่แล้วเนาะ ถ้าเปิ้นฮู้เปิ้นหันมานี่มันจำเป็นเรื่องออกมาเนาะ เป็นเรื่องออกมามันก็มีต่อศาสนาเฮาก็มีต่อผู้ใหญ่คนหลงเฮาเป็นที่เสียดหมายสีเฮาก็ขึ้นได้มาสู่วันสู่วัน อ่าผู้ใหญ่คนหลงก็เพิ่นก็เปลี่ยน อ่าเปลี่ยนการสู่มือสู่วันเพิ่นก็เปลี่ยนกำคือใน สมัยหนึ่งนี่เพิ่นเอาคุณ แบบนึงเหตุการณ์ตกถึงมาสมัยหนึ่งเพิ่นก็เอาคุณมา แบบนึงมาเหตุการณ์เนี่ยเนาะ เอาเจ้าขาตั้งหลายก็ที่ในกองใจเข้าใจมันหนึ่งป่าหนึ่งในป่าหนึ่งมันเหมือนกันเขาก็ที่ตามยุคตามสมัย แต่ว่าธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของเฮามัน มันเป็นอากาลิโกมันก็ตามยุคตามสมัยว่าเนาะเฮาก็โจกันในรักษาพุทธศาสนาสืบสานศาสนาขึ้นไปติ๊กๆเนาะสองมาการเฮ็ดนี่เฮ็ดลาย อ่าใครเลยมีใจใครก็เห็นเมือง เมืองนั้นเมืองนี้เห็นตะกะโตเมืองหอว่าก็ใครก็เห็นก็ดีเนาะก็ยังมีเตอ การขายเห็นตะกะโต อ่าสังฆาไปเฮานี่มีน้อยเนาะก็ซึ่งกับผู้จัดการก็ฮับปล่อย อ่าจบด็อกเตอร์มาแล้ว อ่าเฮาก็จบเฮาจบเฮาก็จบกันสาธุยินดีกับมันเจ้าเนาะ ก็หับที่กรุงเทพเนาะมหาวิทยาลัยมหิดล เนาะฝ่ายเทคโนโลยีฝ่ายฝ่ายคอมพิวเตอร์ว่าจะนี่ฝ่ายอินเทอร์เน็ตฝ่ายวางโลจะเนี่ยเนาะก็มีเจ้าอาละ อ่าเจ้าอาละก็อ่าถึงด้านก็ที่ในแสดงมุทิตาต่อการเจ้าวันไล่ตัวมูเตอร์เนาะ อะไรที่จัดแสดงมุทิตาแบบ
เรียบร้อย
แบบอ่าส่วนโตแบบว่าถึงในหลงมันน่ะเนาะถึงในหลงมันที่เรื่องยาวกะ อ่าสุขสักกามันน่ะเมื่อขาจบมาก็ได้เหตุ เมืองตั้งก็ก็ถามถึงในหลงในหลงเพิ่นก็ มันมีสื่อจากภาษาในหลายแถวมันก็สุขสัก เหตุเจอหนึ่งในทั้งโลกเพิ่นยังโกหิมาอันนึงก็เฮาก็สิตั้งใจเปลี่ยนได้เหตุเนี่ยเนาะแต่เขาเนาะ แต่เขาก็ เอ่อใครๆเห็นเมืองนอกเมืองนาก็เห็นถึงเมืองแต่ว่าอังกฤษพุ่นน่ะเนาะก็เห็น สี่ห้า ปีปอกมานี่อาโจมันหลาย อาโจมันนี่มีหลายเวลาเหตุการณ์ก็ไหลทางหึงเนี่ยเนาะเอากองใจมันจึงว่าเฮาบ่ได้เรียนมาก็ขอให้เฮามันปรับโตมันนะปรับโตมันนะ เฮ็ดจึงอะไรที่ตัวเจ้าเก่าได้ที่ฮู้มาก็ เห็นในอินเทอร์เน็ตก็โอ้ฮู้หลายเลยอันเฮาเห็นตะกะตูก็มีเนี่ยบางของเห็นนะเนาะ บางของถ้าเห็นเมืองนอกก็เห็นตามโตนะฮู้หลายเลยอันเห็นตะกะตูมาเป็นเจ้าเขาเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้วางโลนี่มันเป็นอยู่โคตรที่โตแฮงเห็นในวางโลนั่นน่ะเห็นใน YouTube นั่นน่ะถ้าใครๆก็เห็นนี่เห็นในอันภาษาอังกฤษเพิ่นว่า Future Skill นะเจ้าเขาน่ะ Future Skill น่ะมันมีหลายคู่สาขาเจ้าเห็นจบแล้วก็ไหลไหลสาขาออกมาแต่งเตือนเลย Future Skill น่ะเนาะทุกคนเนาะแต่เขาต้องเนี่ยเขามันจำผู้หลายน่ะ
ขอบใจ
Future Skill นะมีคู่เมียวอ่ามีคู่เมียวมีเทเตอร์คู่ยางนั่นก็เฮามีความรู้สั้นเจออะไรเจอหนึ่งเฮาก็อัพวิดีโอเอาเนี่ย
ไปขายในหันก็เลย
เนาะก็ขายใน Future Skill จะพอไหลเงินมาตัวนั้นน่ะเขาเนาะ อ่าแต่เขาลิกมันปัดลิกมันเนี่ยว่านั่นโอลิขอปันแต่เขาโอลิขอหลายก็อยู่น่ะ ก็ซื้อตำรับตำราหอมาตำรับตำรานั่นมา แล้วก็มาพิมพ์มาเป็นเรียบเรียงเอากำหูเป็นหลักสูตรของตัวเจ้าเก่ากลางขืนใน ลิกลายภาษาขืนภาษาเมืองอันนี้พยังเฮ็ดเตือเจ้าเขาข้าก็มุ่งมองเจ้าเขาก็ตัวในตัวหนึ่งเฮ็ดออกมาเนาะ ใครเจ้าเขาเฮ็ดออกเหตุการณ์ออกมาติ๊กๆใครมันก็ว่าคาที่ลำนาคนนี้คนนั้นเยอะเจ้าเขาก็เกิดนะเนาะ อ่าเฮ็ดมันเป็นการพัฒนาสืบเชื้อเชื้อชาติภาษามีลายภาษาเฮาเนาะสอนภาษาโหธรรมภาษาพื้นเมืองภาษาอันนี้เหลือเป็นยังมีเกินนะเจ้าเขาถ้าเฮ็ดออกมานี่มันมีคุณตองหลายอันนี้มหาแสงแรงเฮ็ดออกมาแต่ว่ามหาแสงเล็กออกมาเป็นหลักสูตรใหม่แต่ว่ามันมีเสียงตัวเสียงกลางนะเจ้า ไม่ก่อเหนือไม่สองเหนือไม่ยักเหนือนะมันมีอะเจ้าที่แสง ตัวเสียงกลางมันมีอะเนาะ
ใช่
ในข้าก็ต้องยามมีมีแต่เปิ้นก็บ่ก็มันก็ต้องหลายแต่ว่ามหามหา อ่าเนี่ย มหาแรงอ่ะจึงงบเมืองยองน่ะอันมันอันนั้นก็เฮ็ดออกมาเปิ้นก็ต้องหลายอยู่มหาแสงแรง
ใช่
เออแต่เขา อันนี้อันนี้จะเขาก็ปั่นแห้งเจ้าก็จะเข้านอกจะเข้าลงมาเด้อ หลายเจอหลายอย่างเนาะหลายเจอหลายอย่างการสังวัดสังว่า เอ่อ แล้วก็เรื่องที่เฮาอู่กันเมื่อยอกเขาวาสาในเรื่องการเสียชีวิตนอกวัดหรือเอาเขานอกวัดนี่วัดมีไผแต่กาเนาะมึงมามึงลามีแต่กา ศรัทธาตายนอกวัดหรือเอาเขาในวัดมีแต่กา
ที่เขาเขามีเขาเห็นด้วย
เนี่ย เดี๋ยวเอาเขาในวัดเนาะ
อ่าเพราะว่ากาตั้งนอกเขาเป็นตั้งนอกเขามาไว้ในวัด
โอเคมันนั่นดีอ่ะจะเข้าเนอะ เขาที่ไหนเอาวัดเขาที่ไหนเข้มแข็งนิดนึงเนาะให้มาตักมาตวงผมไว้อันนี้เปิ้นว่าไม่ยาวเนาะ เขาว่า ศรัทธาบางตอน บางตอนนี่ใครใครอันเอาหิตเก่าอยู่เนาะเหมือน เหมือนสลือนะเหมือนตั้งมีก่อนนึงว่า เปิ้นตายนอกวัดก็ มีเฮ็ด นอก ในกลางในในเขินในป่าเหมือนนั่นนะตายนอกบ้านนอกเมืองสุดท้ายมาตัวเจ้าเก่าก็ตายนอกเมือง เปิ้นก็ว่าใส่เหินเอาเข้ามาในบ้านเลยว่าเนี่ยตกโหนี่เจ้าเขาเนาะคนนั้นแหละที่เสียงเอาเข้าในวัดเนาะ
อ๋อ
เอาเอาไว้ที่ไหน
เอาไว้ที่เก่าวันไม่หุ่งนะ
ฮะ
อืมเลยเอาผมนะ
ก็ไม่หุ่งต้อง หุ่งใส่
มันเอาเขาในวัดกำเลย
เอาผม
มันถึงในวัดตัวนี้
วิหารนะฮะหมายถึง
มันตั้งเดือนสุดท้ายแล้วมันเอาขึ้นมืออะ
ไหนอ่ะ
เอาไว้ตั้งแต่มันเฮ็ดเขาเฮ็ดพักก็ซึ่งของมันง่ายแล้วก็เห็นเอาไว้ตั้งแต่
เอาไว้ อ๋อ มันเฮ็ดเป็นศาลาไว้ดีๆนะ
อ่าอืมสาระมันมีแต่
มันก็ยังเหมือนหลงนั่นนี่ยังเอาไว้ที่นอกวัดทางนั้น
โอ้ยาเพิ่นมาก่อนหน้าวัดแค่เพื่อ
ในตัวปีในในความหมายของอันกฎหมายออกมาใหม่เนี่ยเขาเผาในวัดกำเลย เอาเขาไว้ในศาลาเขาก็ไต่โฮงมันกำเดียวนะ เอาไว้ตันนอกอย่างอันมันพอแคมไป เนาะ เออเนาะ
เมื่อไม่ไม่คารวะเขาก็ไว้ที่เติมพงอ่ะเขาสามารถที่จะไว้แทนพักคนตั้งหลาย
อืม อืม
มันเอาไว้ที่เติมอันแล้วก็ไม่หุ่งเลย
อ๋อ
เพราะเขามาในวัดในแค่มันเป็นไงก็
อันนั้นนี่ยัง พอแคมเตอ
โอ้มีศาลาไว้ศาลา
เหมือนนั่งหลงอยู่ก็หลงก็กันหลงก็เอาเขาในอันศาลาอันเขากินเขานั่นกำเดียวเนาะ เนาะหลงเนาะ ดี
นะพยานทั้งหมด
มันนั่นกำเดียวกันเนอะ
หนาวัดไปทำพยานหมดเลย
มีอันวัดจึงพาอีกก็เอาเขาในศาลาอัน
โอ้น้องเสีย
ไม่ได้ค่ะที่มหาอาจารย์เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นศาลาค่ะ
ฮะ ฮะ
เออไว้จะเสีย
ที่ไหน
ที่มหาอาจารย์เนี่ย
ศาลาศิวลีเนี่ย ไว้เนี่ย อ๋อ วันนี้ก็ไหลกันคือเอาไว้ในศาลาเนี่ยสักก้อนเนอะ
เป็นเป็น เออมีศาลา
อันนั้นเป็นศาลาค่ะอันนั้นเป็นห้องเลยค่ะ
อ่า ไว้ในห้องเติมศาลาเติมห้องอะไรแต่ก็ สมมติเราไว้เติมห้องไม้ก็ไหล
อ่า
มันนั่นเนาะ
พอศาลามีก็เหมือนทาง
ถ้าเอาไว้ในเติมห้องไม้นี่แคม
เมืองสองพนาเมืองยองมีหงป้องอะไรป้องหมด
โอ้ไว้ที่เติมพงไหมเขาก็คิดถึง
เขาอดเอาดีๆแล้วก็เวลาเหมือนนั่งว่า
รถไฟอยู่ในเมืองยองสองพนาหงป้องหมดเลย
เหมือนนั่งว่าเขาที่เวลาที่ยกขอนเนี่ยก็เฮ็ดกระตุ้งยกสี่อันก็วางสี่แจงนั่นเนอะแล้วก็สูตรสุนาตุเมพันเตสังโฆพร้อมกันนั่นสังโฆเนาะ
เป็นผู้ว่าอะไร
พุทเตพุทเตพุทเตเนาะเอาเอากำสูตรขอนกันนี่สวดคุณตาเนี่ย พุทเตพุทเตก็ว่าว่าจำกันเลยก็สุนาตุเมพันเตสังโฆว่าจำกันนี่ก็แล้วเนาะ มันนั่นน่ะเนาะถ้าหรือนี่ความหมายของอันคือออกมานี่คือไว้ไต่โฮงไว้ดีๆเอามาห่าง ใส่หมวกใส่ก้อนเลยดีเอาคุณหางมาวางไว้ดีคือเปิ้นพอลูกหลานก็ตกคงไหลเหมือนนั่นแหละเนาะ นี่ใครเฮ็ดดีๆอันนั้นเป็น เป็นเกิดเป็นเฮ็ดเพื่อพุทธศาสนาของเฮานี่มันของมัน
เอออันเคยวาน มันร้องตรงนั้นอีกพวกออกโกข้ามเนี่ย
อืม
อันขาของเขาก็จ้าเนี่ย ตั้งแต่ตาพูดตาพูดนักนะ
อืม
อันขาของตุ้มจ้าเนี่ยก็จ้ามันมีที่ไหนเดี๋ยวผู้ว่าไปวัดตัวเนี่ย
ผู้จันกาว่า
ก็วันนู้นแต่สองไม่ใช่ไม่ใช่เขาว่าจะรู้ก็บอก
ว่า
เต็มโหเนาะ
ก็ว่ายินมาหึงอะใส่ว่า
เออ
เตี๋ย
ขาของเขาตุ้มจ้าเนี่ยเป็นจุดเขาว่าเนี่ยก็จ้าเขาหน่อย
โอ้
นั่นมันจะมาให้เขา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 ออกลูกอยู่
อันนั้น
เขายัง
เอาพูดแล้วนี่
แต่กันหูกันเลยน่ะได้ยินกันเลย
หาไปสักลูกก็เอาออกมาเพราะเฮ้ยเฮ้ยว่ะ
อัน อัน อ่าเขาสืบมาเมื่อในหมู่นี่เนาะ
เออนั่นเสีย
เมียเมียเขามาใส่เขาพูดจ้าเขาว่า ไม่เฮ็ดเขากับปูนเนี่ยเออที่วัดทุกควายนี่จุปูจานก้าวก็เลย
อืม
เดินรับเดินแป้งมาก็มาก็ปูจานกันนั่งก็ปัดได้นะ
มันได้ยินนี่
อยู่โรงพยาบาล
ได้ยินนี่ได้ยินว่า ผู้จานวางแล้วขึ้นผู้จานไม้มาขึ้นของผู้จานไม้เหตุการณ์ขึ้นของผู้จานอันวางแล้วก็เหตุการณ์อันนี้นี่อยากยิน
อ๋อ
เขาเพราะว่า
ได้ยิน
มีมาเป็นก็
สุรตา
มีเขาก็บอกไหล
ภาษาน้องเขาเรียกเสียเขามาไหนเมื่อที่เราที่เขา
ใช่
สิบชะตาติดถ้ำเนี่ยบุตานเป็นอะไรนะ
ตามแต่สภาพอะไรเนี่ย
อัน
มัน
เหมือนตั้งใน
คือของเสีย
มานะ
สงสัยตกสมัย
หาแสงเข้าอยู่
ตกสมัยยามเมืองเข้าอันนั้นเยอะ
แล้วก็อยากทำอ่ะ
เมืองมีตัวพาย
ทำ เออโทรมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ก็บวชไป
โอเค โอเคโอเค อืมโทรมาเดี๋ยว ทางไหนไปออกรู้สุดกันในอยู่
มีสังกันเนาะ ให้มีสังกันเนาะ
อ๋อ ตนตนนุ่มเฮาค่ะเนี่ย เมื่อไก่ลืมบอกไปทางยังตุปีสามแป้งเขามันเจ้าแจ้งมาว่า เมื่อซืนนี่ตุพาเมืองเพียเขามากับไอ้เจียงตุงได้เกิดการเขาว่าก็อันนี้
เออ
ไอ้เอาสังขาวว่าก็ไปไปเจียงตุงเลยไปนอนโฮเตกันนะ กลางค่ำกลางคืนนี่อย่าไปกับเอลโลลาโลลาซื้อตั้งกินไปว่าเนี่ยเปิ้นหานี่มันงามไปว่า แล้วมาเรียนในเมืองเพียกเขาในตู้เขาที่วัดตามมาเนี่ย มันนอนโฮเตกลางคืนว่าเนาะขึ้นไปเอาซื้อกันนั่งกินนั้นเขาเสียนโคอยู่จ้องตั้งว่าเนาะแล้วมานเปิ้นนี่มาหัน อันนั้นเปิ้นนี่เปิ้นนี่ตันเปียไปว่ามีมีการเกิดการอะไรมีการอะไรอุปโลกกัน
อืม
เด้อ
เสียง
อืม ยังไม่เป็นทางการ.